สวัสดีจ้า เอฟ ซี ช่องเมืองยางคืนถิ่นจ้า มื้อนี้ว่าจะมาใส่ปลาไหลจ้า นี่จ้าอีจู ใส่เป็นแบบอีจูแล้วก็ใส่เป็นแบบบังลันจ้า บังลันเฮ็ดเองจ้า เป็นแบบงาไม้ไผ่จ้า นี่จ้า ความยาวกะ ร้อยสามสิบสามเซนติเมตรจ้า แล้วก็ท่อขนาดสองนิ้ว แล้วก็มีช่องอากาศตรงนี้จ้ะเฮ็ดแบบง่ายๆจ้ะลองมาใส่เบิ่งยังบ่เคยใส่บังลันเลย ก็เนี่ยที่ใส่มื้อนี้ก็จะเป็น หอยเชอรี่กับไส้เดือนจ้า จ้าไม้มื้อนี้จ้า เป็นสางจ้าสางเจ้าของจ้า เดี๋ยวขออนุญาตใส่ก่อนเด้อจ้า เดี๋ยวมันสิค่ำก่อนมื้ออื่นค่อยมายามนำกันจ้า สวัสดีตอนเช้าจ้า ได้เวลายามปลาไหลแล้วจ้า ยามบังลันมาแล้วสองอัน เงียบปิด เรื่องอีจูหลังนี้จ้าเป็นจั่งใด สิหมานบ่มื้อนี้ คือเงียบแท้ อุ้ยมีรุ่นมีรุ่นอุ้ย ไม่ หลังนี้ไหม ปาด บักไงเลย สองตัวอีกต่างหากมือ ปาด มันหมานจ้า อือ บักใหญ่บักใหญ่เลยสองตัว ไปไปเบื้องหลังต่อไปจ้า มือ ไปเบื้องหลังในไหนาจะเป็นจั่งใด ยังสิมีอีกบ่ยังมีปลาไหลอยู่บ่ โอ้ยยุงก็หลาย อ้าคือดันขึ้นหรือว่าปิดบ่ดี น่าจะปิดบ่ดี อู้ อู้น่าจะเป็นปลาไหลดันขึ้นจ้า ได้อยู่ตัวหนึ่ง ที่หมกเลย ไปเบิ่งบางร้านอีกอันหนึ่งจ้า คือว่าบางร้านบาง น่าจะบ่มีโต น่าจะบ่มีโตจ้า ขออนุญาตเก็บก่อนจ้ะ สรุปผลงานรวมเราจ้ามื้อนี้ ถืกสองหลังจ้า ได้สามตัวอยู่จ้า พอได้กินอยู่จ้าบ่ได้หมานปานใด ได้สามตัว เทลงถังไปเลย เอาอื้อ เอาตัวนี้แม่ แล้วพอได้กินอยู่จ้า สำหรับช่องเมืองยางคืนถิ่นมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า